เบิ้ลโพสต์ความรู้สึกสุดซึ้งถึงโรเบิร์ต เป็นข่าวที่สร้างความเสียใจให้กับทุกคนไม่น้อย เมื่อแก๊งเพื่อนๆของโรเบิร์ตได้ออกมาแถลงข่าวแล้วว่า โรเบิร์ตนั้นได้จากไปอย่างสงบ ด้วยโรคมะเร็งและวัณโรคปอด ทำให้คนในวงการที่ทราบข่าว ต่างเข้ามาส่งกำลังใจแล้วและร่วมไว้อาลัยให้กับการจากไปครั้งนี้กันอย่างคับคั่ง ล่าสุด หนุ่มเบิ้ล ปทุมราชได้ออกมาเผยถึงโรเบิร์ตว่า ผมไม่เคยคิดว่านี่คือหนังเรื่องสุดท้ายที่เราจะได้เล่นด้วยกัน ผมรักพี่นะเราสนิทกันไวมาก พี่เรียกผมทั้งน้องและบอสของพี่ นี่เราก็รู้จักกันจะเข้าปีที่สี่แล้ว ผมคงจะคิดถึงพี่มาก หนังบริษัทผมทุกเรื่องพี่ต้องได้เล่น พี่คงเหนื่อยและทนกับโรคร้ายนี้มามากพอแล้ว พี่พักผ่อนนะครับ ผมไม่เคยเสียใจที่ได้รู้จักพี่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนี้หนังเรื่องหลวงพี่กับอีปอบ ที่เราเล่นด้วยกันจะเข้าโรงฉายในโรงภาพยนตร์แล้ว ผมจะดูเผื่อพี่นะ พี่เล่นดีมากๆเลย พี่รู้ตัวไหม รักนะพี่ อาร์ ไอ พี พี่ชายของผม ไม่มีอะไรที่ต้องห่วงแล้วนะครับ พี่น้องคนรอบข้างพี่ทุกคน ก็รักพี่และจะสู้ต่อไปในขณะที่มีลมหายใจครับ นั่นเองค่ะ